เทคนิคง่ายๆ อยู่ร่วมกับคนมองโลกในแง่ลบนะคะ โดยที่ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกับเขาค่ะ เทคนิคแรกเลยนะคะ พยายามโน้มน้าวค่ะ ในสิ่งต่างๆนะคะ อาจจะไม่สำเร็จตามที่เขาคาดหมายนั่นเองค่ะ คือเรานะคะพยายามโน้มน้าวให้เขาเชื่อค่ะ ในสิ่งที่เราทำว่ามันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะคะ ถ้าเราบอกว่าเราทำสำเร็จ เขาอาจจะหมั่นไส้เราหรือชวนเราทะเลาะได้ค่ะ เทคนิคที่2ค่ะ แสดงความผิดหวังทุกครั้ง เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นดังใจค่ะ จงนะคะ อย่าขอบคุณให้เขาเห็นนะคะ กับคนที่มองโลกในแง่ลบค่ะ แต่เราจงรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ทั้งๆที่ภายในเรารู้สึกว่ามันมีทางแก้ไขและเป็นไปได้ ดังที่ใจเราคิดค่ะ ข้อ3นะคะ พยายามมองหาข้อเสียของทุกสิ่งค่ะ คนที่คิดลบนะคะ ไม่เคยมองหาแต่ข้อดีของสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าสิ่งนั้นนะจะเป็นเรื่องง่ายหรือเรื่องยากนะคะ คนที่คิดลบจะไม่เคยหาข้อดีมาค่ะ และตัดสินข้อเสียทั้งหมดที่เขาคิดได้ทั้งหมดค่ะ ส่วนคนที่คิดดีนะคะ จะตัดสินทุกอย่างมองทุกอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเสมอค่ะ คือพัฒนาและเรียนรู้ต่อไปใช่ไหมคะ ข้อที่4ค่ะ ค้นหาเหตุผลมากมายมาอธิบาย ว่าสิ่งที่คุณทำมันจะไม่เป็นผลสำเร็จแน่ๆ คุณนะคะ ชักแม่น้ำทั้ง5มาเล่าให้เขาฟังเลยค่ะ มันอาจจะทำในสิ่งนี้ที่ฉันลงมือทำมันอาจจะไม่มียอดวิวก็ได้นะ เป็นสิ่งที่ฉันอาจจะทำไม่ได้เลยก็ได้ ถ้าคน คิดลบคิดนะคะ ถ้าคนที่คิดบวกนะคะ เขาจะคิดว่าสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ไม่ว่าจะยอดวิวเท่าไหร่นะ มันคือประสบความสำเร็จและพัฒนาศักยภาพให้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ โทษคนอื่นเสมอว่าเป็นต้นเหตุของความบกพร่องความล้มเหลวค่ะ คนเหล่านี้นะคะที่มองโลกในแง่ลบนะคะ ไม่เคยโทษตัวเองค่ะ โทษแต่ผู้อื่นทุกสถานการณ์ค่ะ ไม่เคยคิดนะคะ ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันผิดพลาด และคุณเป็นคนประเภทไหนคะ